Out of the blog Podcast สาระนอกกรอบ
สาระนอกกรอบ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วใน EP นี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือเทพที่จะช่วยให้คุณทำงานง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือพี่ๆในวัยทำงานนะครับ ไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไป แค่ใช้เครื่องมือให้ถูกต้องแค่นั้นเอง ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าผมเอาเครื่องมืออะไรมาแนะนำให้ทุกคนกันบ้าง เริ่มกันที่ในหมวดหมู่ของ productivity และ Tool Management เริ่มด้วยตัว To Do List นะครับ To Do List เนี่ยจะเปรียบเหมือนเลขาส่วนตัวของเราที่สามารถสร้างรายการที่ต้องทำได้ หรือว่าวันครบกำหนดของงานนั้นๆนะครับ รวมถึงส่งแจ้งเตือนไปในโทรศัพท์มือถือหรือแอปพลิเคชันที่เราโหลดไว้ได้ ทั้งงานใหญ่งานเล็กก็สามารถสร้างต่อๆกันมาเหมือนรากฝอยได้เลย จะทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้น ตัวถัดมานะครับ ตัว Notion ครับ Notion เนี่ยเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ในหลากหลายด้านมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทำงานส่วนตัว หรือว่าจะใช้ทำจดสรุป จัดตารางเรียนหรือทำ portfolio ก็ได้เหมือนกันสำหรับคนที่ใช้ทำงานนะครับ ก็จะใช้จัดการกับโปรเจกต์ต่างๆ รวมถึงจัดการกับฐานข้อมูลของลูกค้าของเราได้ด้วยเช่นกัน ตัวต่อมานะครับก็คือตัว Trello ตัว Trello เนี่ยสำหรับคนที่ทำงานและอยากให้เห็นภาพงานแบบชัดๆนะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือที่ออกแบบมาในรูปแบบของ Kanban Kanban เนี่ยถ้าเปรียบให้เห็นแบบชัดเจนมากขึ้นก็คือเป็นกระดานขาว ที่ให้คนในทีมเนี่ยสามารถมาลงความเห็นหรือว่ามาลงงานของตัวเองได้ว่ามีงานอะไรต้องทำบ้าง โปรเจกต์ตัวนี้เดินทางไปถึงขั้นตอนไหนแล้วบ้าง ส่วนหัวหน้างานที่ติดตาม Workflow อยู่ก็จะเห็นการทำงานที่ชัดเจนมากขึ้น และสามารถ manage งานได้ดียิ่งขึ้น ตัวสุดท้ายในหมวดหมู่นี้นะครับก็คือ Asana Asana เนี่ยรวมฟีเจอร์ที่หลากหลายมากมายครับ ไม่ว่าจะสร้างงาน หรือว่าจะกำหนดคนรับผิดชอบโดยตรงเลย แล้วก็ส่งงานไปให้คนนั้น รวมถึงวันครบกำหนด แล้วก็ไปถึงการสร้างรายงานครับ คราวนี้เรามาดูเครื่องมือต่อไปดีกว่า ก็คือในหมวดหมู่ เอ ไอ ว่ามีอะไรบ้างที่ผมอยากจะแนะนำและเคยใช้งานจริงๆด้วยเช่นกัน มาที่ เอ ไอ ตัวแรกนะครับ ก็คือ Claude เอ ไอ นอกจากจะช่วยสรุปรายงานได้แล้วเนี่ย ตัวนี้ก็ยังฉลาดพอที่จะช่วยเขียนอีเมลให้เราได้ ร่างบทความหรือว่าคิดไอเดียใหม่ๆ เหมาะสำหรับสายคอนเทนต์จริงๆครับ ตัวต่อมาครับก็คือตัว Grammarly ตัว Grammarly เนี่ยสำหรับใครที่กังวลเรื่องการเขียนภาษาอังกฤษผิดๆถูกๆนะครับ ต้องมีตัว Grammarly ติดมือไว้ ไม่ว่าจะเขียนอีเมล เขียนรายงาน หรือทำ Presentation เนี่ย ตัวเนี้ยก็จะช่วยแก้ไขข้อผิดพลาดในไวยากรณ์ที่เราเขียนออกมา และแนะนำให้เราทำให้มันถูกต้องที่สุด ดังนั้นถ้าเกิดเราหันมาใช้ตัวเนี้ยในการติดต่อสื่อสารต่างๆกับลูกค้า หรือว่าใช้ทำรายงานส่งอาจารย์อะไรเงี้ย ก็จะทำให้เราดูโปรขึ้นสุดๆ ตัวสุดท้ายในหมวดหมู่ เอ ไอ นะครับ ก็คือ Perplexity ตัวเนี้ยจะพิเศษกว่าตัวอื่น นอกจากจะสรุปให้แล้วนะครับ พร้อมให้เหตุผลและยังมีแหล่งที่มาของข้อมูลให้ด้วย ทำให้เรามั่นใจว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยถูกต้องอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน มาดูกันที่หมวดหมู่สุดท้ายของวันนี้นะครับที่มาแนะนำก็คือหมวดหมู่การสื่อสารและการทำงานร่วมกัน ตัวแรกที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือตัว Slack ไม่ว่าทีมเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะครับ ก็ช่วยให้การสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้น และก็สามารถสร้าง Channel เนี่ยของแต่ละโปรเจกต์แต่ละแผนกได้ด้วย รวมไปถึงการเชื่อมต่อหรือการ เอ พี ไอ เข้ากับแอปอื่นๆ ก็จะทำให้การทำงานหรือว่าการพูดคุยสื่อสารเนี่ยลื่นไหลยิ่งขึ้น ตัวสุดท้ายของในหมวดหมู่นี้นะครับ ก็คือ Google Workspace Google Workspace นะครับคือชุดเครื่องมือที่เราคุ้นเคยกันดีเลย ไม่ว่าจะเป็น Gmail Drive Doc หรือว่า Sheet รวมไปถึง Meeting นะครับทุกอย่างก็จะถูกออกแบบมาเพื่อให้ทำงานร่วมกันได้อย่างครบและง่ายยิ่งขึ้นอยู่แล้ว เป็นยังไงครับกับเครื่องมือที่นำมาแนะนำในวันนี้ อยากจะให้ทุกคนลองเอาไปใช้ดูนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือการที่เลือกเครื่องมือให้เหมาะสมกับแต่ละสไตล์การทำงานของคนคนนั้นนะครับ อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนครับ เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้เราทำงานไม่หนักขึ้น แต่ก็ยังมีประสิทธิภาพที่ดีเหมือนเดิมสำหรับใครที่สนใจอยากจะอ่านเพิ่มเติม สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย แล้วเรามาพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ Out of the blog Podcast สาระนอกกรอบ
สาระนอกกรอบ